Shift นะครับ ก็ปรับความเบลอครับฟืบแล้วก็ตรงนี้เช่นเคยครับ เป็นความ soft นะครับ ตรงนี้เป็นความ soft นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นที่เอาไว้ว่าตรงไหนเบลอไม่เบลอนะครับ ผมก็ค่อยๆ soft ครับ ค่อยๆลากเส้นขึ้น แล้วก็ปรับความ soft ให้เข้ามา เส้นขึ้น ความ soft เส้นไกลๆค่อยๆสังเกตครับว่าข้างล่างเบลอ ข้างบนเบลอแล้วนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยถ้าเราปรับอันนี้จะไม่ดีอย่างมากนะครับ ท้องฟ้าหายไปเลยนะครับ แล้วผมก็กดโอเค โอเคครับ เราจะเห็นความแตกต่างพอสมควรนะครับ ระหว่าง2อันนี้นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เบลอแล้วนะครับ แต่อันนี้ยังไม่เบลอ โอเคครับ ความสามารถเบลอที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็หมดเพียงเท่านี้ครับ และอย่างอื่นก็คงเหมือนเดิมนะครับ ยังคงเหมือนเดิม ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมาผมจะให้ดูตรงนี้นะครับว่าจะมีบล็อกตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นของใหม่ บล็อกตรงนี้เนี่ย เป็นข้อดีอย่างมากเลยนะครับ ในการทำงาน เพราะว่าผมจะเปิดให้ดูนะครับ เพราะว่าเห็น4อันนี้ไหมครับ มันเป็นชนิดของ layer ที่เราใช้นะครับ อย่างเช่น ผมจะเปิดโปรเจกต์อันหนึ่งขึ้นมาให้ดูนะครับ โอเคครับ นะครับ จะสังเกตได้ว่า layer เยอะมากนะครับ แล้วถ้าผมจะเอาแต่เทคผมต้องมานั่งหาเทคโอ้ฟอนต์ครับ พอดีผมทำโฟลเดอร์ฟอนต์เอาไว้นะครับ แต่ก็มีหลงเหลือออกมานะครับ มันต้องมีหลงเหลือแน่นอน หรืออาจจะไม่มี เรามาดูกัน ตรงนี้ดียังไง ตรงที่ผมต้องการแค่รูปภาพ ผมกดเข้าไป ตรงนี้จะมีแต่รูปภาพ เห็นไหมครับ ถ้าผมต้องการแค่เทคผมกดเข้าไป ฟึบ เห็นไหมครับ มีนอกโฟลเดอร์ครับ หรืออาจจะในโฟลเดอร์ แต่มันปัดโฟลเดอร์ออกไปนะครับ เห็นไหมครับ มีแต่เท็กซ์ข้อดีก็คือผมจะหาเท็กซ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังดีกว่าผมไปหาในเยอะแยะอย่างนี้มากเลยนะครับ หรือผมต้องการเท็กซ์แล้วก็ทั้งรูปทั้งเท็กซ์นะครับ ก็กดได้2อัน หรือผมต้องการฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์เนี่ยผมไม่ได้ใส่ในงานนี้เลย ก็เลยไม่มี เห็นไหมครับ no layer match in the filter ก็คือไม่มี layer ไหนที่ใช้ฟิลเตอร์เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เห็นสัญลักษณ์ไอคอนตรงนี้ไหมครับ ผมจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ขออภัย เรียกว่า อ๋อ เรียกว่า Smart Object นะครับ จะเป็นการเลือกเฉพาะ Smart Object นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ตรงนี้ปิดเปิดนะครับ การใช้งาน ซึ่งผมคิดว่าสวิตช์นี่เราดึงอันนี้ออกก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตามชื่อตามเอฟเฟกต์นะครับ อย่างเช่น Drop Shadow นะครับ อันไหนมี Drop Shadow บ้าง ก็จะโชว์ขึ้นมา อันไหนมี Inner Shadow บ้างก็จะโชว์ขึ้นมา จะมี Color นะครับ มีทุกอย่างเลย แถบด้านล่างนี้ก็คือ Layout เหมือนด้านขวาหรือด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ดึงออกมาได้นะครับ เช่นเคยครับ ดึงกลับเข้าไปได้ครับ จะมี Animation มี Mini Bright แล้วก็ Measurements Lock นะครับ ซึ่ง Mini Bright เนี่ย ผมคิดว่ามาไว้ตรงนี้เนี่ยถูกทางแล้วครับ เพราะว่าเนื้อที่มันดีกว่าตรงนี้เยอะนะครับ ใน CS5 เขาเอาไว้แถวๆนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็น Layout เหมือนกันนะครับ แต่เป็นตรงนี้ เห็นไหมครับ New in CS 5.5 นะครับ ก็คือใน CS 5.5 เนี่ย Layout เป็นยังไง มันจะทำให้เป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบ Layout ของ CS 5.5 นะครับ หรือ 3D Mode ก็คือจะเป็นหน้าจอหน้าต่างเกี่ยวกับ 3D หมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ของ CS5 ถ้าผมจะไม่ผิดก็จะมีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าใน CS6 ตรงนี้เนี่ยจัดการได้ดีกว่ามากนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นเรื่องสีอยู่ตรงนี้ ฟอนต์อยู่ตรงนี้ layer อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างนี้ครับ ก็ Painting ก็จะมีสี Brush ทุกอย่างนะครับสำหรับ Painting Photography ก็มาเลยครับ Histogram จัดเต็มๆนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมกลายเป็นแบบเดิมนะครับ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ใน Photoshop CS6 เวอร์ชัน Alpha นะครับ ถ้าหากว่ามีข้อบกพร่องใดหรือว่ามีส่วนไหนควรปรับปรุงก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้นะครับ หรือว่าจะกด subscribe ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดและท่านที่หลงเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ